มีนไลฟ์มีนล็อก นี่เราเข้าไปดูเลยได้ปะ เราบุกห้องนอนเขาได้ปะ แบบเฮ้ยสวัสดีค่ะเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยไม่ได้เหรอโอเค ทุกคนหลังจากที่มีนพาไปดูผนังที่ทาด้วย TOA ลอฟท์ เมทัลลิค นะคะที่มี ร้านขนมแล้วห้องนั่งเล่นแล้วคราวนี้ถึงคิวห้องนอนแล้วจ้าที่เราอยากดูกันเดี๋ยวจะไปดูกันว่าออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงตื่นเต้นนะอยากดูไปเลยได้ปะพร้อมแล้วนะ ว้ามาแล้วเรียบร้อยค่ะนี่เรามาอยู่ในห้องนอนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอหน้าเจ้าของห้องผู้โชคดีของเรากันค่ะสวัสดีค่ะพี่ม
สวัสดีคีรับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น นี่คือผู้โชคดีที่ทาง TOA ของเราเลือกมานะคะจากกิจกรรม TOA เปลี่ยนผนังเรียบๆเป็นผนังเท่โดย TOA ทำให้ฟรีจาก TOA ลอฟและ TOA ลอฟท์ เมทัลลิค ค่ะ เป็นผู้โชคดีของเราได้ยังไงเนี่ย
ครับก็ตอนแรกผมก็เล่น Facebook นะครับแล้วก็เห็นเพื่อนที่แบบเขาแชร์แชร์กันมานะครับทีนี้ก็แบบพอเห็นปั๊บเราก็สนใจที่แบบอยากจะเปลี่ยน
อือหือ เปลี่ยนห้อง่
ผนังของเราใช ก็เลยลองร่วมกิจกรรมกับเขาดู
แล้วอันนี้คือเรายังไงเราเลือกเองเราออกแบบเองเลยไหมคะว่าเอ้ยจะเอาสีนี้หรือยังไงเอ่ย
ใช่ครับก็คือก็จะมี
ใช่
silver กับ copper
อ่าฮะ
ครับทีนี้ผมก็เลยเลือก copper เพราะว่ามัน
อืม
match กับห้องตอนแรกมันเป็นผนังขาว
อ่าฮะ
มันไม่ match กับผนังไม่ match กับเตียงอะไรเงี้ยนะฮะก็เลยขอเปลี่ยนเป็น
อ่าฮะ
copper มาปั๊บโอ้โห
เป็นไงคะ
สุดยอดครับ
สวยเลยไหมคะ
สวยมาก
ห้องมูดเปลี่ยนแล้วจะบอกว่าทุกคนมันเข้ากันมากนี่คุณพี่เขาเลือกมาอย่างดีเห็นไหมตู้มันจะมีความขอบทองน้องก็จะ match กับสี copper โซฟาน้ำตาลเรียกว่าดูฮารุฮาราขึ้นภายในแบบแป๊บเดียวเลยไหมคะ
ครับ ใช่ครับเยี่ยมมาก
ได้เห็น ตอนช่างทาไหมมันเป็นยังไงแบบว่องไวอะไรไหม
โอ้เขาใช้เวลาแป๊บเดียวเองครับก็คือแบบเริ่มแรกเขาก็ลงรองพื้นเสร็จแล้วเขาก็เริ่มปาดสีปุ๊บปุ๊บปุ๊บสองรอบ
อือหือ แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเสร็จเลยครับวันเดียวลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จอีกวันเคลือบสี
หนึ่งวืบ เป็นไง ภายในพริบตาเดียวห้องเปลี่ยนมูดเลยค่ะทุกคนนี่จะบอกว่าสวยมากจริงๆยิ่งเห็นของจริงคือสวยมากนี่อยากได้ห้องตัวเองแบบนี้เลยอะเห็นแล้วแบบ
<laughs> ครับ
inspire มากเวอร์สวยมากค่ะพี่มิน
ครับ
เห็นไหมถูกใจใช่ไหมคะ
ถูกใจมากครับโอ้
นี่เห็นไหมผู้โชคดีของเรา
เยี่ยม ครับ
ครั้งหน้าก็ฝากติดตามด้วยนะคะจะเป็นที่ไหนสไตล์แบบไหนยังไงขอบคุณ TOA ค่ะ